ไม้แห่งความรุ่งเรืองเฟื่องฟ้าสำหรับชาวราศีพิจิก samrada paradise สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเรื่องเฟื่องฟ้ามาแนะนำให้รู้จักค่ะ
ไม้มงคลเลยนะคะ ดอกไม้สวยๆก็เป็นมงคลได้ค่ะ เป็นไม้เฟื่องฟ้านะคะ ดอกไม้ราศีเดือนพิจิกเลยค่ะ ที่คนเกิดเดือนพฤศจิกายนจะต้องมีเลยนะคะ ราศีพิจิกนะคะ อีกหนึ่งดอกไม้คือเฟื่องฟ้าค่ะ
สวยมากเลยค่ะ เฟื่องฟ้าเป็นอีกหนึ่งไม้มงคลนะคะสำหรับความมิ่งมงคลความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู เรื่องของเฟื่องฟ้าไม้มงคลค่ะสำหรับราศีพิจิกนะคะ เป็นอีกหนึ่งไม้ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เฟื่องฟ้าค่ะ ถ้าโตแล้วเราสามารถทำเป็นซุ้มประตูเข้าบ้านได้เลยนะคะ อีกหนึ่งไม้มงคลนะคะ เป็นดอกไม้ที่ให้ดอกทั้งปีนะคะ เลี้ยงง่ายมากเลยชอบแดดค่ะ ไม่ชอบน้ำสำหรับราศีพิจิกนะคะ มองหาได้เลยค่ะ เฟื่องฟ้าค่ะ ไม้ประจำราศีพิจิกนะคะ เฟื่องฟ้าชอบแดด ไม่ชอบน้ำมากนะคะ ดูแลง่าย เหมาะอย่างยิ่งนะคะ ที่จะปลูกไว้หน้าบ้าน รั้วบ้านของเรา เพราะเป็นไม้ที่เหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆเลยนะคะ เฟื่องฟ้าอยากให้ทุกท่านมีไว้นะคะ สวยงามและเป็นไม้ประจำราศีพิจิกด้วยค่ะ samrada paradise ขอบคุณค่ะ จะนำเรื่องของต้นไม้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ